ร้องเสียงดีสังกัดหนุ่มน้อยน้ำ
แกะกล่องจาก อำเภอปากคาดไปเป็นสจ.จังหวัด
ออกออก
มาแล้วมาแล้วนะครับคู่นี้จัดจ้านกันทั้งคู่แพ้ตกรอบทันทีเทพมงคลทองอยู่ร่องน้ำที่2เจ้าแม่ประดูทองอยู่ร่องน้ำที่1ก็ถือว่าเป็นเรือคู่หยุดโลกเลยครับคู่นี้จัดจ้านน้ำตากระจายวัดกันออกมาตั้งแต่สปีดเลยนะครับซับซับซับกันออกมาอย่างคู่ขี้สูสีกันอยู่ทันสมัย
ออก ออก โอ้ยสูสียังไงสูสียังไงยังบดยังเบียดยังเสียดยังสีร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าแม่ประดูทองร่องน้ำที่สองเทพมงคลทองเรือดีเรือดังจากบ้านดาบกยังบดยังเบียดยังเสียดยังสีเจ้าแม่ประดูทองกระชากลากตัวว่าจะหนีใส่เกียร์หนึ่งมาเกียร์ห้าว่าจะตกไปเกียร์หกว่ายังไงยังบดยังเบียดเสียดสีกันละว่า
ยังดูไม่ออกยังมองไม่ถูกระหว่างเทพมงคลทองร่องน้ำที่สองพี่น้องสปป.ลาวโอ้โหเจ้าแม่ประดูทองจากจังหวัดอ่างทองแรงขึ้นมาโอ้โหร่องน้ำที่สองแรงขึ้นมาร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าแม่ประดูทองแรงเหลือเกินว่าไงพี่น้องต่างสปป.ลาวจะทันหรือเปล่าโอ้โหเจ้าแม่ประดูทองร่องน้ำที่หนึ่งแรงเหลือเกิน
แพ้ตกรอบทันทีนะครับเรือเที่ยวนี้มีความหมาย8ลำสุดท้ายเจ้าแม่ประดูทองร่องน้ำที่1ถ้ามีโอกาสเข้าสู่รอบ4ลำปีรางวัลถ้าแพ้ตกรอบทันทีได้หัวขยมแล้วได้หัวขยมแล้วสับอย่างเดียวเทพ
แพ้
สับไปไหนจะสับไปไหนเรือคู่นี้อันตรายทั้งคู่ยังบดยังเบียดเสียดสีกันขึ้นมาอยู่เจ้าแม่ประตูทองพยายามจะลากขึ้นไปลากไม่ได้ลากไม่ได้หายใจได้หรือเปล่าที่มาติดเทพมงคลทองจากสปป.ลาวยังบดยังเบียดเสียดสีหนีเตลิดเปิดเปิงละบ้า
มงคลทองว่าไง
แพ้ตกรอบทันทีนะครับรอบสองตัดเชือกนะครับจาก8เหลือ4เจ้าแม่ประดูทองอันดับ3-2สนามมาแล้วอยู่ฝั่งสีน้ำเงินครับแพ้ตกรอบทันทีครับเหลือ4ลำเท่านั้น
โอ้โหสับกันจากคู่ขี้สูสีเบียดกันเข้าไปแล้ว
อ้า วยังบดยังเบียดเสียดสีกันขึ้นมาเอา
โอ้โห
เปล่า
สุดยอดนะครับเดี๋ยวผลออกมาอย่างเป็นทางการว่า เรือเจ้าแม่ประดูทองได้อันดับ 3-2 สนามหอคำและบึงกาฬ สนามนี้จะไปตัดเชือก4ลำได้หรือไม่ รอผลอย่างเป็นทางการครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน มาครับตอนนี้ไม่มีฝนครับแดดร่มลมตกสบายสบาย
มาดูมาชมกันนะครับ8ลำเรือเหลือ4ถือว่าสุดยอดคู่เรือแล้วนะครับโคจรมาพบกันนะครับถ้าท่านไม่ได้ดูวันนี้เสียใจยาวนาน1 ปีนะครับ
โอ้โหเรือคู่ที่ห้าหรือว่ารอบที่สองคู่แรกออกมาแล้วผลเจ้าแม่ประดูทองอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งเจอกับเทพมงคลทองอยู่ร่องน้ำที่สองผู้ที่เข้าไปสู่รอบที่สามหรือว่ารอบสี่ลำสุดท้ายได้แก่เรือ
เฮ เรือเจ้าแม่
ประดู
ประดูทอง
ทอง
โอ้โห
โอ้ครับ
พี่น้องที่